Yeah, let's go.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jabchay Tv วันนี้เราขอเสนอ จอมโหดกระทะเหล็ก เชิญรับชมได้ครับ
Working hella hard till they put me.
ตอนที่ 46 ช่องว่างชั่วพริบตา เฮ้อสวยชะมัดเลย ร้านปิดแล้วยังมีลูกค้าอีกเหรอเนี่ย มีหนำซ้ำยังสั่งแค่ข้าวผัดอ่ะ อย่ามัวแต่บ่นเล่นน่ารีบๆทำเขาเถอะโมจิสกิ เออ มาหลังจากร้านปิดแล้วสั่งข้าวผัดเหรอ เหมือนกับตอนที่ฉันมาที่นี่ครั้งแรกเลยนี่นา <laughs> มีคนคล้ายกันอยู่ด้วยแฮะ เชอะมีคนพันนี้อยู่ตั้งสองคนเชียวเหรอ เอ๊ะ อะไรเหรอครับ ฉันจะไปทำความสะอาด งั้นเราก็ไปกันเถอะยัง โอเค เอาได้แล้ว งั้นผมจะรีบเอาไปเลยนะครับ เอาละทุกคนมากินข้าวกันต่อ ครับเหนื่อยหน่อยนะ โอ้ย อะไรกันน่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เขาคนนี้ ใครเป็นคนทำข้าวผัดห่วยแตกแบบนี้ออกมากันได้น่ะ ชุ่มน้ำมัน ไข่ก็ทอดนานไป รสชาติไม่ได้เรื่องซะเลย ข้าวผัดเนี่ยไม่มีดีตรงไหนสักนิด นี่คืออาหารคนกินเหรอ อะไรเนาะแกพูดว่าอะไรนะ อุตส่าห์ทำข้าวผัดให้ ทั้งที่ร้านปิดแล้ว ยังจะมาบ่นอีกเหรอ แกเป็นคนทำเหรอ แกเป็นใครกันแน่ เอ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าเอาของห่วยแตกแบบนี้ให้ฉันกินเซ่ เอ๊ะ หรือว่า ฉันเองโมจิสกิ ฉันไปประเทศจีนแค่2 ปีแท้ๆลืมฉันซะแล้วหรือไง น่าเศร้าจริงๆนะ นายคือ ฮิกิเมะดัน ฮ่าฮ่าไม่เจอกันนานนะทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่าลูกพี่ คุณฮิกิเมะ พี่ฮิกิเมะ มีเรื่องอะไรเหรอครับ จู่ๆก็ กลับมาถึงญี่ปุ่นเมื่อไหร่แล้วครับลูกพี่ นี่กรุณาแสดงผลจากการฝึกฝนที่ประเทศจีนให้ดูทีเถอะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง ครับ ขอโทษนะครับคุณฮิกิเมะ ขอโทษครับ เจ้าโมจิสกิงี่เง่าเอ้ย <laughs> ใครกันนะ เจ้าหมอนี่ ฮิกิเมะ ใครนะ คุณฮิกิเมะกลับมาแล้ว <laughs> ว่าแต่ลูกพี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะครับยังชอบชกคนเหมือนเดิมเลยอ่ะ <laughs> คิดถึงจริงๆมีอะไรเหรอครับ ไอ้พวกเศษสวะ เปล่าไม่มีอะไรอ่ะโอ้โหนี่มากะไนของคืนนี้เหรอขอชิมหน่อยนะ หา นั่นมัน ใครเป็นคนทำไอ้นี่ นั่นเป็นฝีมือของเด็กฝึกหัดที่ห่วยที่สุดนะครับ คือว่า ครับผมเป็นคนทำเองครับ รสชาติดีใช่ไหมล่ะครับเอ๊ะไอโอโกโนงิว่า ครับผมเป็นคนทำเองครับงั้นเหรอ <laughs> ถุย เว้ยเอ๊ะ ไอ้สวะนี่ โอ้ย คิดว่าลิ้นของฉันคนนี้ใช้การไม่ได้เหรอดันกินของแบบนี้ลงไปซะแล้วอ่ะ อาหารหมายังดีสักกว่า ลูกพี่เจ้านั่นยังเพิ่งเข้ามาได้แค่ปีเดียวเท่านั้นเองนะครับ คุณฮิกิเมะกรุณายกโทษให้ด้วยเถอะครับ เดี๋ยวก่อนครับคุณฮิกิเมะ ลูกพี่ โอ้ย อะไรกันหมอนั่นเป็นคนป่าเถื่อนมากเลยนะ ไม่ใช่หรอก แปลกจังเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนี่นาถึงแม้เขาจะชอบตบตีคนที่ทำอาหารไม่ได้เรื่องแต่เขาก็มีจิตใจที่เข้มงวดจริงจัง ยังกับคนละคนเลยไม่ใช่คุณฮิกิเมะเมื่อก่อนนี้ ลูกพี่ ทุกคนเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน หยุดทำบ้าๆสักทีเถอะไอ้เบือกนี่ เนื้อวัวเส้นพริกเขียวนั่นน่ะฉันเป็นคนสอนเจ้านั่นทำเองอ่ะอร่อยหรือไม่อร่อยก็มาบอกฉันนี่ จะจ้างช่วยด้วย เหรอ แกเป็นใครอ่ะเด็กฝึกเหรอ <laughs> ฉันจะเป็นใครก็ช่างฉันเถอะลุง แกคิดว่าตัวเองเป็นใครกันน่ะจู่ๆก็เข้ามาแล้ววางท่าใหญ่โตชกต่อยคนอื่นตามใจชอบแบบเนี้ย รีบกลับไปซะไอ้เบือก บ้าเอ้ยอากิยามะ พูดแบบนั้นได้ไงกัน <laughs> ใจกล้าดีนะไอ้ลิงภูเขา เอ้ย ไอ้ลิงภูเขาทีหลังอย่าชี้นิ้วใส่หน้าคนแบบนี้ ขอโทษฉันซะ ทำอะไรน่ะ เกินไปแล้วนะแบบนี้มันโหดร้ายชัดๆคุณฮิกิเมะเป็นอะไรไปคะ ทำไม ยังไงซะก็แค่เด็กฝึกหัดเท่านั้นน่ะ เชอะ เด็กฝึกหัดก็ยังทำอาหารได้อร่อยกว่าแกก็แล้วกันไอ้เบือก โฮ่ ถ้าแน่จริงแล้วก็มาดวลกันไหมล่ะไอ้หน้าประจวด ฮะ จะจ้าง ต่อให้ฉันใช้มือขวาไม่ได้ก็ไม่มีทางแพ้ใครหน้าไหนทั้งนั้น <laughs> โอ้น่าสนุกดีแฮะ งั้นมาดวลกันไหมล่ะหืม ศึกการดวลระหว่างฮิกิเมะและอากิยามะที่ใช้มือขวาไม่ได้ ผลจะออกมาเป็นเช่นไร โปรดติดตามตอนต่อไป
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ และถ้ามีคำติชมใดๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.